สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Truck MINI Car Series เป็นรถก่อสร้างนะ แต่ใช้ชื่อว่า Car Series ก็เพราะว่าชุดนี้มาเป็นแบบรถไขลานเอา มีมาให้อยู่ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะครับ 4 แบบ 4 สีนะ อันนี้ผมก็ซื้อมายกกล่องเลย เป็นแพ็คยกโหล ซื้อมาตามตลาดนัดนั่นแหละนะ แต่ชุดนี้เขาก็ขายแยกได้นะ นี่ไงครับ เป็นสติกเกอร์ที่เอาไว้แปะตัวสินค้านะ เวลาขาย แบบนี้ก็จะเป็นแบบแรกก็คือรถแมคโครสีเหลือง มีแลบลิ้นด้วยนะ คือถ้าเราหมุนนี้ตัวรถมันจะยกด้วย นี่ไง ยกด้วยแลบลิ้นด้วยครับ แล้วตาก็จะ กิ้งๆไปด้วยนะ ตัวนี้ ดีหน่อย อีกสักนิดนึงครับ เดี๋ยวเอาอีกคันหนึ่งละกัน คือดูแล้วก็ตลกดีนะ แต่ดูอีกทีนึงมันก็น่ากลัวเหมือนกัน ครับ ตรงนี้มันก็จะยกได้นะ นี่ไงครับ เหมาะให้เด็กๆเล่นนะมาดูแบบที่2กันบ้าง แบบที่2นี้ก็จะเป็น รถ ยก รถเครน ลักษณะมาแบบเดียวกันเลยครับ ครับ ด้านหลังก็จะยกได้นะ ครับ โอ้ หมุนได้ โอ้ มีแบบ turn up ด้วย ใช้ ก็ ชุดนี้น่าจะไม่มีตำหนินะ เพราะว่า ลองดูหลายคันแล้ว แบบไม่มีตำหนิเลย มาดูแบบที่2กันบ้าง แบบที่2นี่ก็จะเป็น รถดำครับ เป็นสีชมพูนะ เนี่ย ครับด้านหลังก็ยกได้นะ ตรงตากับลิ้นก็กิ้งๆได้ครับ นี่ไง มีแบบ turning ได้โอ้ turning ได้ครับตัวนี้ อ่ะ ไหน ไปจับโดนล้อไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะหยุดเอาครับ ครับด้านหลังก็ยกได้นะ มาถึงแบบสุดท้ายแล้วก็คือสีเขียว อันนี้ก็เป็นรถโม่ หมุนได้ครับนี่ไงหมุนได้ มาลักษณะแบบเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวลองให้วิ่งหน่อยละกัน แต่ที่ก็น้อยๆแล้วนะตัวนี้ ฮะ จะเหลืออีก2คัน โอ้ชุดนี้ใช้งานได้ทุกคันเลยไม่มีตำหนิ ก็ลองไปหาเดินดูตามตลาดนัดนะครับทุกอย่าง20 บาทนะชุดนี้ลองไปหาเดินดูกันได้ ครับ ก็มาเป็นแบบกล่องอย่างนี้เลยนะครับ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ